but it's too late now i remember you and me and how careless we were yeah. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up, we were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug yeah. never run. We hook up in my car, it so far. Play your guitar. You'd show me your wrong. Let down our guards. Think with our hearts. Stare at the stars. We were never apart. Drinking too young, way too much. Out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. มาดูรถในตำนานต้องเรียกว่าเป็นรถในตำนานเพราะว่าตอนนี้เขาเลิกผลิตไปแล้ว <c oughs> เขาออกตัวใหม่มาแล้วครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ m s K l มสีเยวโดนใจนะฮะันใจสายหมอบเลสซิ่กันเลยทีเดียวครับวันนี้วันนี้อยู่กับน้องกันครับผมสวัสดีครับผมนี่ครับสวยๆแต่งสไตล์เอ็มี MP สายหมอบเนาะ รอๆเลยทีเดียวอ่ะวันนี้เรามาดูครับของแต่งแบบปูขนาดนี้มีอะไรบ้างจัดเลยครับในโซนไหน่นนบนก่อนเอาโซนไหนก่อนก็ได้จัดเลยอันนี้ง่ายๆสิวหน้าครับพี่อ่ะชิวหน้าชิวหน้าเป็นสไตล์อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเอ่ออ่อไม่ในในใน้เาสไกันกับของเราแหละมกัแล้ว,ลวตัวนี้จะเป็นของหน้ากากของยันที่19 าด้วยสติกเกอร์หล่อๆนะเนี่ยฮะต้องมีของของพ่อหมออยู่นะจะได้ขังว้าวเป็นลายฉลามเลย <S <S เดี๋ยวสอบถามหน่อยตัวนี้สติกเกอร์รอบคันนี้จัดมาเท่าไหร่ครับประมาณ3 1 0 0น้อครับผม3,100นร้ร 3, <100 S 2> อี่ครับรต้องขอบอภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะว่าเราอยู่ริมถนนอาจจะเสียงดังไปหน่อยครับสำหรับใครเป็นสายเขียวนี่ดูไว้เลยฮะ เขียวกับทั้งคันแล้วครับเรามีแฮนด์จับโชกคครับผมจับโช๊คใส่สายมอดก็ไล่ไทเทีไล่ไทเทซ้ายขวานะครับเสียงอาจจะดังไปนิดนึงต้องขอไปเพราะว่าเราใกล้ข้ามแล้วเราไม่รู้จะไปรีวิวตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วฮะมาดูข้างล่างกันนะครับผมชุดหน้าก่อนเลยดูชุดหน้าก่อนเลย นี่ครับมีไอการชุกแล้ว<ล>ก็มันจะมีปัญหาไหมเวลาเราขี่ไม่มีครับผมก็ปกติครับผมในตัวนี้อพอเห็นในเพจเขาบ่นกันอยู่ว่ามันจะชอบอะไรนะไปชนอะชนชน,ชนชนโช๊คอะไรเงี้ยอันนั้นน่าจะโหลดลงครับอันนี้มผมก็ใส่ปกตินล้มันไม่เป็นไรเลยครับผมโวนล่ามาก็เป็นไปเดียวถูด้านตรงนี้ครับจากด้านบนมาใส่ด้านล่างนะ ดูครับใครที่ไม่ติดนะไฟเลี้ยวนะดูไว้นะฮะก็ติดตรงนี้นะครับต,ติดแบบรถสปอร์ตเลย<ช>อ่าตัวนี้คือเป็นสีสมมกเลยนะสวยดีนะครับก็จะคล้ายๆทรงออกทรงสปอร์ตนิดนึงลัดมาด้วยกราบข้างลายขีปปลาฉลาม <S 2> <S 2> <S 2> <อ>หรือทรงเอสพันที่คร้ายๆเขาชอบเรียกกันนะฮะสีเขียวโดนใจเลยโอ้แล้วก็มีด้วยเนี่ยนี้เพชบาร์ครับแพทบาร์ แคดบาร์นี่จัดมาเท่าไหร่ครับประมาณ750บาทครับถ้าในประเทศครับช่วงนี้ประมาณนี้ครับผมประมาณ700หรือประมาณเ0้าร้อยกว่าบาทเก้กว่าบาทเรามาติดไอ้ตรงนี้ครับเป็นไฟโปรเตคเตอร์โปรเตคเตอร์ดวงเบื้องเริ่มวันก่อนผมเจอผมนึกว่ารถอะไรไฟแบบมาสไตล์แบบแนวทัวร์ลิงอะเนาะไฟใหญ่ๆติดเองติดง่ายมากอันนี้ก็ประมาณถ้าคู่ละประมาณคันกว่านิดๆครับผม กว่านิดนิดหลังจากที่เราติดตั้งไปเนี่ยมีปัญหาอะไรกับแบตเตอรี่ไหมถามว่ามีไหมมันก็มีอยู่ครับแต่ว่าผมจะใส่ตัวไอ้กล่องไฟไว้บาลานซ์ไฟไว้อ๋อมีบาลานซ์ไฟก็การไฟกระชากอะไรอย่างนี้ครับเลยตอนนี้ก็ปกติทุกอย่างใส่มาประมาณเกือบปีได้ดูจากสภาพเกือบปีนะกับปีเครื่องด้านในครับนี่แล้วก็ไอ้อาจจะไม่ค่อยเห็นนะไม่ใช่อะไรนะ มันแคดบาร์มันบังไว้บนแล้วแล้วก็ไอตรงนี้ก็เป็นคอบสเตอร์ใช่ไหมใช่ครอบสเตอร์เห็นสายทองแดงสายออกทองทองแดงแดงมาดูกันนี่เป็นไงครับโอลิงโอลิงันี้ก๊อฟโอลิงก๊อฟนะครับใช่นงๆเป็นของไวเอซนะครับผมนี่ด้านในเป็นโชคสีแดงสั่งในเพจมาประมาณสามพันหองนี้อยู่ที่สามพันห้าหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดแต่ตอนนี้น่าจะลดอะไรครับ สามพันห้านะครับของไวเอสเป็นโช๊คโช๊คแก๊สนะครับปรับปรับได้กี่ระดับครับตัวน,นี้นี่ผมไม่แน่ใจครับเพราะว่าผมซื้อมาผมก็ซื้อมาติดเที่ท äg, มมี่เอาไปง่ายสวยงามครับอ, <c oughs> อ๋อตัวใหม่เลยพี่ตัวใหม่หม,มาเพราะช่วงนั้นมันจะมี M อ็ลเที่เป็นลิมิเต็ดเอดิชันเนาะล้อสีเหลืองๆเขียวมะนาวเขาจะมีโอรินมาให้ก็คือจบเลยแล้วก็อันนี้เป็นไอ เปิดของอะไรครับของตัวใหม่ครับพี่เป็นของยิมสซลตตัวใหม่เลยครับอันนี้สั่งซื้อใหม่อ๋อสั่งซื้อใหม่เิมเซลตตัวไหนอ่ะที่เป็นแบบนี้ลิมิเต็ดหรือเปล่าจะเป็นลิมิเต็ดใช่ถ้าตัวถ้าตัวลิมิเต็ดเราจะได้ตัวนี้ใช่ครับผมอันนี้ผมซื้อมาใส่ใหม่ซื้อมาเนี่คือราคาสูงนี่อยู่ที่เท่าไหร่ประมาณสี่ร้ยกว่าบาทด้4ส0ร้อยกว่าบาทข้างหลังครับอะไรนะเบกเบรกล้อ เกล้อมีทั้งข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าเลยนะครับอันนี้สายซิ่งเขาจะรู้กันนะ <c oughs> อย่างน้อยมันช่วยได้นะไม่มากก็น้อยนะครับเวลารถล้มมันช่วยได้เยอะเลยก็ <c oughs> คืนนี้แทบจะเซฟตี้หมดแล้วฮะมีหมดแลวครบเลยนี่แล้วเนี่ยดูไฟเลี้ยวเขาครับ <c oughs> ตามแมวตามแมวแมวจะเห็นหรือเปล่านะไม่รู้ก็ <c oughs> <c oughs> ติดออกด้านข้าง,างแต่ว่ามองเห็นอยู่นะใช่มองเห็นอยู มันจะส่งเข้าตรงนี้อ่าส่งเข้าตรงนี้พอดีก็เจอเลยกอเป็นทะเบียนแบบพับพับตายตัวไม่ใช่อะไรก็แบบพับตายตัวทะเบียนแบบล็อกนะครับก็คือถ้าเจอด่านนี้ยังไงก็ขันไม่ทันนะยังไงเอาพับออกมาไม่ทันตั้องจอดเซเว่นก่อนเถ้าขามไม่ได้ครับตัวนี้ขันไม่ได้ฤดูฝนฮะฤดูฝนเราต้องมีเนื้อของมันต้องมีนะฤดูฝนขันไม่ได้ เพราะว่าหลังนี่เรียบร้อยหมดสปอร์ตจริงแต่ว่าหลังนี่ลายหมดนี่ครับมาดูสีล้อกันเนาะจุดเด่นมันอยู่ตรงนี้แหละถ้าหารถไม่เจอดูล้อก่อนสีล้อนี้เด่นมากครับอันนี้สีล้อนี้ทําเองไหมให้ร้านทําครับอยู่แถวเฉวิไม่งั้นก็แถวในร้านให้ร้านทําตกอยู่ที่เท่าไหร่ตกอยู่ประมาณกู้ละพัน กู้รับพันไปทําบ้างดีกว่าเราต้องไปทําแล้วแต่ว่านี่มันเริ่ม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 จะซีดแล้วเนาะทํานานแล้วไหมประมาณสองปีสองปีโอ้สองปีก็คุ้มแล้วว่าคุ้มแล้วบางคนเปลี่ยนทุกเดือนสีทำสีนั้นสีนี้มันจะมีแบบก็คือให้ให้ร้านที่ว่าพวกรถยนต์นะพี่ประมาณนี่ได้ยินเข้ามาก็คือเราจะใช้พวกสีพวกสองเคอะไรอย่างเงี้ใช่มัยจะไม่ซีดเร็วเขาจะใช้ระยะประมาณสามปี ปีสองปีก็ฟุ้มแล้วเดี๋ยวเราก็เบื่อชอบแต่ลายเนี่ยลายเนี่ยชอบมากเลยอ๋อนี่ไงอันนี้ที่เห็นนี่มันไม่ได้มีมาจากเอ็มโซสนะครับเฮ้ยก็ใจผิดนะมองไกลๆนี่มันถ้ามองข้างหลังมันจะออกบานๆหน่อยนะครับนี่น้องเขาน่าจะเพิ่มมาเป็นของ R <55. S> 1 5บห R สิใช่ครับ อ่สิบห้านี่ซื้อมานี่ใส่น็อตได้ตรงรุ่นเลยไหมอ่ะใส่น็อตได้ตรงรุ่นไมไม่ตรงตัวตัวข้างล่างนี่เรายึดยังไงครับอ๋อก็คือเจาะใหม่หมดเลยพี่ตรงนี้ก็เจาะเจาะเฟรมแล้วก็ยึดเลยใช่ครับผมปกติของเราจะมีอิมสแล้แต่มันจะมีตรงนี้ครับแล้วมันจะมีตรงนี้นีดนึงมันก็ไม่ตรงครับพี่นี่ต้องเจาะเจาะแล้วยึดน็อตเบอร์สิบเลยเหรอใช่ครับผมก็น็อตก็ไททแต่ด้านในไม่เห็น ไม่ให้รู้ว่าเป็นไทเทก็พออยู่ข้างในก็ช่างมันไม่เป็นไรแล้วก็ยึดข้างบนมันจะดูแบบมันจะคล้ายๆออกตัวสปอร์ตนิดนึงอ่ะไม่นิดนึงละไปสปอร์ตเลยตูดมันจะใหญ่ขึ้นน็อตไทเทนทั้งคันครับเหลือแต่แข้งนะยังไม่ได้ใส่ฮี่อะไรอ่ะที่มันเป็นอะไรนะผมดูอยู่อ่าที่เป็นหัวปิดอ่ะหัวปิดใช่หัวปิด เรใช้อย่างนั้นก็เหมือนกันเหมือนกันเพราะว่าบางทีเราเราไม่ได้ไปเปลี่ยนกับร้านไงเราซื้อมาเราไม่ได้เปลี่ยนกับร้านเราบางทีเราขันเองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะผิดตัวแล้วก็จะได้เข้าศูนย์เลยนี่ก็ผมแยกออกมาเป็นปั๊มของแบมโบอันนี้หัวไอ้ตรงนี้แบมโบอันนี้แท้เลยไหม กอปอยู่ครับยังก็ปอยู่อ่เป็นไรงานงานสิบเมย์ไปเลยแล้วกันใช่ครับเพราะว่านี่ก็มาไล่มาใม่ปกติเอ็มเอ็มซแลมันจะอยู่ข้างในไหมข้าเออว่าอยู่เราแยกกันเนี่ยคานนั้นอ่ะไม่รู้อยู่ตรงไหนหมดหรือยังนี่ปกติจะดูตรงนี้ได้เลยอืมันจะมีขีดให้ดูเนาะไอ้เขาแยกเข้ามาโอ้ดูในกล้องนะครับสวยมากเขียวสวยเลย เป็นสไตล์หมอบๆนะฮะซิลลิ่งในการขี่นี่นี่แหละผมจะทํานี่แหละพอผ,ผมทําแล้วผมจะขี่ได้แล้วบอกจะจากสายสบายจะกลายเป็นปวดหลังแต่เพื่อความชอบครับความชอบเราก็ต้องจัดไปมาเรามาดูนี่นี่น,นี่อันนี้เลยผมไม่เคยเห็นคันไหนเขาใส่เลยนี่มันคืออะไรครับอันนี้เป็นบางดิดครับผม บังดิทใช่ครับบังดิทมันต้องอยู่ตรงนี้ไหมใส่ตรงนี้เลยบังบังบังปั๊มอ่ะบังปั๊มแต่ผมเห็นไปอ่านเนี่ยนะมันเป็นบังดิทผมเลยสั่งมาใช่ครับพอใส่ก็อยู่ตรงนี้เลยใช่ครับเออไม่เคยเห็นเลยนะครับเพิ่งเห็นคันแรกแต่ตัวนี้ผมว่าจะไปเปลี่ยนมันน่าจะไม่ได้มาตรฐานเพราะว่ามันสั่นใช่ไหมใช่ครับมันสั่นๆั่นแล้วก็ด้านในก็เป็นแผง ไม่ได้นะครับตะข่ายกันยุงเอ้ยไม่ใช่แผงการหม้อน้ํานะครับของยมฮาอัลเลดเลยตรงรุ่นนะครับสีทองเหมือนกันเลยยังไม่จืดถ้าจืดนี่ไม่ใช่แล้วนะโอเคฮะเรามาดูนี่เลยของที่ต้องดูนะทุกคันมันต้องมีนะจ๋าชอบแบบเนี้ยนี่เลยท,อทอ่อครับท่อใส่มานานประมาณ3ามปีเพรา็ว่าจะเปลี่ยนเป็นท่อไอตีนปาด พ่อปลายดาบพ่อปลายดาบโอ้ยลั่นเลยนะน่ะใช่พ่อปลายดาบบิดออกทีฟันปิ้งปังปิ้งปังอเครับอืแผ่นเพจสามปีรู้เลยฮะเนี่ยจะหลุดละแผ่นเพจจะหลุดละเราใส่ดังแขแต่ว่าเสียงนี่ผมบอกได้ตามตรงนะเมื่อกี้ผมขี่รถตามมาคือแบบยังไงจ๋าก็ได้ยินนะจ๋าต้องได้ยินแน่ๆถ้าผ่านเดี๋ยวยังไงขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมครับได้ครับพี่ টালে ครับ แต่ว่าน้องเขายังจะใส่เข้าไปอีกเนาะยังเหลือบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้ใส่หลายๆอย่างแหละกข็ขึ้นชื่อว่ารถแต่งอนะเนาะไม่มีคําว่าจบาม <laughs> ไม่มีคําว่าสิ้นสุดมานม้องไปเรื่อยๆมันจะสุดก็ต่อเมื่อเราอัพคันใหม่<า>แค่นั้นเองแต่ว่ายังไงก็ขอให้แต่งไปจนสุดในรุ่นแล้วกันเนาะพอขี่ดีไหมยามาให้เอ็นสแลกผมบอกได้คําเดียวนะ ตอนผมใช้รถมามบอกว่าเป็นรถที่ถึงซีซีจะไม่เยอะนะแต่ว่าท็อกมันค่อนข้างใช้ได้นะขีะ่ล้วหล่อใช่มันมีหลายแบบหลายหลายบุคลิกใครจะขี่แบบหลรอๆก็ได้จะออกแนวดิบๆเถื่อนๆได้หมดตัวนี้ตอบโจทย์หมดเลยครับโอเคครับผมก็จบกันไปกับ Yamaha M s l a s นะครับผมแต่งสไตล์ MT09 เนาะ ก็ถือว่าเป็นรถที่สวยฮะน้องก็แต่งมาได้ลงตัวเลยผมเจอผมนี่ทักก่อนเลยขอมาลงช่องก่อนเลยให้เพื่อนๆได้ดูนะครับโอเคครับผมงั้นก็ลากันไปครับผมกับยามาฮ่าเอ็มสีเขียวบาดใจครับผมของน้องกันครับผมครับสวัสดีครับ